ขยับเข้าไปทำไม
ขอโทษจ้ะ
โตอ่ะเมื่อกี้ฉันอยู่ข้างหน้าไอ้สองคนนี้มาอยู่โตเฉย
โตไม่สำคัญอะ
ไม่โต
อะไรไม่โต
มีปัด เอาปากตาด้วย เอาขนตาด้วย
นะ
ตาหวานจัง
ขอมองพร้อมกันนิดนึงนะคะ คุณค่ะ
ไม่เป็นไร
เราไม่รีบนะ
ชัดหรือเปล่าพี่นม
เห็นไหมถ่ายกับน้องไหม
ตัวเองสองคนโปรโมทรายการคู่กันหน่อยดิที่จะออกอากาศอ่ะจะได้เอาไปลงวันพุธอ่ะ รายการไอ้นี่ Music for You อ่ะ
วันพุธ
เออ
พรุ่งนี้เหรอ
เออนะ เอาอย่างเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
ค่ะก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ รายการ Music for You นะคะ ที่เราไปถ่ายมาก็จะออกอากาศแล้วนะคะ ทางช่อง True for You นะคะ เวลา
4:45 นะครับผม
ค่ะใช่แล้ว
ก็อย่าเพิ่งหลับนะ
ไม่หลับหรอก
ก่อนเทปแรก
ใช่ค่ะ
ไม่หนุกก็ค่อยนอนเทปต่อไป
ไม่ใช่ True Music ช่อง Music
ก็
True Music
ก็
ช่อง
For You
ต้อง True for You
ก็จบมอเมาแล้วก็เปลี่ยนมา True for You แค่นิดเดียว
เออใช่พรุ่งนี้มีจากมอมาด้วยเอ้ย
ออกเวลา
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ตอนกี่โมงนะ
4:45
โอ้ยดึกจัง โอ้ยยังไม่หลับกันหรอกมั้ง
โอ้ยเหมือนทุ่มเดียว
ยังไม่นอน ยังอยู่แล้ว ยังกำลังกลับบ้านอยู่ คันหัวน่าดูเลยไป
ขอโทษทีพี่เต้ที่หนูไป ได้ผมอยู่บอกลูก ที่มีคอมเมนต์มา
อ๋อเหรอ ถ่ายได้ดิ
จริงไหม มันถ่ายได้เหรอ
พี่ถ่ายไฟรอไงมันก็10 เมก10 เมก
น้อย โอ้ ว่าหายไปไหน ว่าไม่ถ่ายหันไปนี่อ๋อข้างบนนี่ ห้องหน้าหน่อยได้ไหมฮะ ได้ฮะ
ยังฮะ ด้วยสิฮะ
เช็คได้กี่ลูก
ฉันว่าได้สักลูก
เกิน 3นี่น้ำตาจะไหล
ไปด้วยนะ ขอด้วยสิฮะ
กี่ลูกกี่ลูก 3 ไม่เกิน
ขอลูกหนึ่ง
ตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้ฮะ
ตามเป้า
ไม่กลับกล้องให้ด้วยตกใจหน้าตัวเอง
สี่ ถ้าสี่ลูก ถ้าสี่ลูกนี้บีก็ต้องเป็นผู้ที่โชคดีมาก
นี่แล้วฉันถ่ายแบบนี้
โอเค
ใบกดเร็วมาก
ได้มา3ดีกี่ลูก
ไปละ เจอกันจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ